โกสึและเมสึผู้พิทักษ์ประตูสู่โลกหน้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับผมวันนี้ผมจะเอาศัตรูจากเรื่องอินุยาฉะมาคุยกันนะครับจะเรียกว่าเป็นศัตรูเต็มร้อยขนาดนั้นไหมก็คงไม่นะครับเพราะว่าบทบาทของพวกเขาเนี่ยแค่มีการต่อสู้กับอินุยาฉะแล้วก็มีการต่อสู้กับเซโชมารุก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าบทบาทของเขาไม่ได้มีความเป็นตัวร้ายแต่อย่างใดคือบทบาทเนี่ยอยู่สองตอนสองช่วงให้อินุยาฉะกับเซโชมารุได้มีการมาประมือนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราว story ที่เกี่ยวข้องกับมันด้วยว่าทำไมพวกอินุยาฉะถึงต้องมาต่อสู้กับมันนะครับมันเป็นปีศาจที่ไม่ได้มีจิตใจชั่วร้ายอะไรแล้วก็ถ้าดูหน้าดูตามันดูจากรูปนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าทั้งโกสึแล้วก็เมสึนะครับค่อนข้างจะเป็นปีศาจที่หน้านิ่งมากคือที่จริงเราก็ไม่ควรเรียกเขาว่าปีศาจด้วยนะครับเขาจะใช้คำว่าโกสึกับเมสึเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่โลกหน้านะครับก็คือไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่โลกนี้นั่นเองอันนี้ก็เหมือนจะพูดให้งงนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักโกสึเมสึกันนะครับว่าเขามีบทบาทอะไรยังไงแล้วทีนี้เนี่ยบทบาทของเขาสำคัญต่อเนื้อเรื่องยังไงนะครับและแน่นอนว่าพอมีการพูดถึงเรื่องราวของ The Enemy ปุ๊บเราก็ต้องบอกใช่ไหมว่าโกสึเมสึเนี่ยเขามาในตอนไหนนะครับคือต้องบอกว่าถ้าเป็นเนื้อเรื่องจริงๆนะครับเขาปะทะกับอินุยาฉะตอนหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับก็ไปหาดูกันได้แล้วก็มีการปะทะกับเซโชมารุในตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการพูดถึงเล็กน้อยในของภาคลูกด้วยนะครับว่ามีการเอ่ยถึงโกสึกับเมสึนะแต่ว่าโกสึกับเมสึไม่ได้ออกมาในภาคลูกนะครับอันนี้ก็มีเรื่องราวให้พูดถึงได้นิดหน่อยเฉยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะก็มีการปูพื้นฐานกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปรู้จักกับเจ้าโกสึเมสึกันว่ามันเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็มีบทบาทอะไรยังไงเกี่ยวกับการต่อสู้กับอินุยาฉะแล้วก็เซโชมารุนั่นเองนะครับไปเริ่มรู้จักกันเลยครับผมโกสึกับเมสึเป็นใครครับผมมันเป็นเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่โลกหน้าแต่ว่ามีตัวตนในการขยับร่างกายหุ่นรูปปั้นที่อยู่ตรงประตูของทางเชื่อมไปยังโลกหน้านั่นเองนะครับซึ่งโกสึเนี่ยครับผมถ้าตีตามความหมายแล้วเนี่ยมันคือหัววัวครับผมแล้วก็เมสึก็คือจะเป็นหัวม้าครับอ่านี่คือคันจิเนี่ยเขาเขียนตามนี้ไปเท่านั้นเองนะครับซึ่งไอปีศาจโกสึเมสึเนี่ยมันก็มีเป็นตำนานมีโปรไฟล์อยู่ในเรื่องอื่นด้วยนะครับคือด้วยข้อมูลของมันแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลประมาณนี้แหละครับคือมันเป็นผู้เฝ้าพิทักษ์ประตูแบบสู่โลกนรกสู่อเวจีอะไรแบบนั้นไปแต่ว่าในเรื่องของอินุยาฉะเนี่ยโลกที่ไม่ใช่เป็นโลกนี้เขาก็จะเรียกว่าโลกหน้าโลกโน้นกันไปนะครับซึ่งก็ตีความเป็นแบบนรกภูมิสวรรค์อะไรพวกนี้ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับโกสึกับเมสึเนี่ยสถานที่ที่เขาอยู่นะครับเขาจะอยู่ที่ประเทศแห่งไฟนะครับผมซึ่งหน้าที่ของเขาเนี่ยคือยืนอยู่ที่ประตูเชื่อมโลกนี้สู่โลกหน้าก็เท่านั้นเองนะครับความสามารถในการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้นะครับก็คือใช้อาวุธที่เขามีเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูคือด้วยความที่ว่าเรามารู้ที่หลังว่าตัวโกสึเมสึครับมันเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะครับคือเหมือนกับว่ามันมีจิตสถิตอยู่กับรูปปั้นแล้วก็รูปปั้นจะขยับได้โจมตีใส่ผู้ที่เข้ามาบุกรุกแถวบริเวณนี้ได้นะครับหน้าที่ของพวกเขาเนี่ยคือยืนเฝ้าประตูไว้แล้วถ้าเกิดว่ามีใคร เข้ามาถามว่าจะไปโลกหน้าทำไงโกสึกับเมสึก็จะมีการถามสลับกันไปสลับกันมานะครับว่าอยากไปโลกนั้นหรือเปล่าอยากผ่านประตูนี้ไปใช่ไหมหรือว่าเจ้าไม่อยากผ่านไปก็จะมีการถามแบบถามไปถามมานะครับถ้าเกิดว่าคนที่ไปหาโกสึกับเมสึเนี่ยเขามีการพูดคุยแล้วก็โกสึกับเมสึถามว่าอยากผ่านประตูนี้ไปหรือเปล่าโกสึกับเมสึก็จะอนุญาตให้ผ่านไปได้ซึ่งวิธีการผ่านประตูสู่โลกหน้านี้นะครับวิธีการผ่านไปก็คือต้องตายเท่านั้นครับคือต้องตายเท่านั้นในความหมายคือว่าโกสึกับเมสึเนี่ยก็คือจะใช้ร่างวัตถุที่มีเป็นรูปปั้นตรงเนี้ยในการสังหารผู้ที่ต้องการผ่านประตูนี้ไปนะครับการที่จะผ่านประตูนี้ไปความหมายคือตายครับตายคือไปโลกหน้าแล้วไปแบบไม่ได้มีวันกลับเลยอันนี้คือถ้าผ่านตามวิธีตามปกตินะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีการผ่านประตูนี้แบบพิเศษที่เราจะได้มาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งด้วยครับคือต้องบอกว่ารูปปั้นของเขาเนี่ยถ้าดูทรงแล้วนะครับก็มีความแข็งตามปกติครับผมสามารถสังหารมนุษย์ได้สามารถสังหารสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าอาวุธชิ้นนี้ได้หรืออ่อนแอกว่าตัวของโกสึเมสึได้หมายความว่าแม้ว่าเขาจะมีร่างเนื้ออยู่ในโลกนี้แต่ว่าจิตใจอยู่ในโลกหน้าอย่างนี้เขาก็สามารถที่จะต่อสู้กับสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ได้แต่ว่าถ้าสิ่งที่อยู่บนโลกนี้มาต่อสู้กับรูปปั้นโกสึเมสึเนี่ยก็เรียกว่าไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับโกสึกับเมสึได้นะครับอย่างมากที่สุดนะคือโกสึกับเมสึทำอะไรคนคนนั้นไม่ได้เฉยๆครับผมยกตัวอย่างก็เช่นเซชโชมารุนะครับเซชโชมารุเองเนี่ยเป็นคนที่มีพละกำลังอันมหาศาลอยู่แล้วเขาก็สามารถที่จะต่อสู้กับโกสึกับเมสึโดยที่ว่าไอ้สองคนเนี่ยก็ไม่สามารถฆ่าอะไรเซชโชมารุได้แต่ในทางกลับกันเซชโชมารุเองก็ทำอะไรโกสึกับเมสึไม่ได้เหมือนกันครับรวมถึงตอนที่อินุยาฉะมีการมาต่อสู้กับโกสึเมสึใช่ไหมตอนนั้นก็คือได้เห็นว่ามีการโจมตีโกสึเมสึล้มตึงล้มตึงอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้อาวุธบนโลกนี้อะไรก็ตามทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับผมวิธีการจะจัดการเขาได้ต้องใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นซึ่งเป็นดาบที่สามารถฟันผู้ที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะครับแต่ว่าไว้ฟันผู้ที่อยู่บนโลกหน้าได้นั่นเองครับผมอารมณ์เหมือนประมาณว่าอยากให้นึกถึงมากาซึฮิอะครับมากาซึฮิเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกหน้านะครับเหมือนกับตัวตนเป็นวิญญาณดาบทั่วไปไม่สามารถฟันได้แต่ในทางกลับกันคือสามารถใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการฟันทิ้งไปได้นั่นเองและประเด็นต่อมาที่อยากพูดถึงนิดนึงนะครับก็คือประตูที่โกสึกับเมสึเขามีการพิทักษ์อยู่นั่นแหละครับประตูที่โกสึเมสึพิทักษ์อยู่เนี่ยมันคือประตูสู่โลกหน้านะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยประตูเนี่ยมันก็สามารถฝืนเปิดได้นะครับเราจะได้เห็นว่าอินุยาฉะมีการฝืนเปิดแล้วทีนี้เนี่ยพอประตูนี้มันเปิดออกมานะครับมันจะเกิดลำแสงบางอย่างขึ้นมาซึ่งแสงเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ประตูที่มีแสงอันนี้แสงนี้เล็ดลอดออกมาโดนร่างของใครก็ตามเนี่ยครับคนคนนั้นหรือปีศาจตนนั้นก็จะต้องกลายเป็นหินแล้วก็ตายนั่นเองครับผมสรุปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องตายครับถ้าจะเกิดว่าจะผ่านประตูนี้ไปให้ได้นะเพราะว่าประตูเนี่ยมันคือประตูสู่โลกหน้าถ้าไม่โดนโกสึกับเมสึฆ่าตายแล้วฝืนที่จะเปิดประตูแล้วจะฝ่าเข้าไปอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องตายด้วยการถูกสาปเป็นหินอยู่ดีครับซึ่งลำแสงนี้ก็คือสามารถสังหารได้ทุกชีวิตนะครับทำให้ทุกชีวิตกลายเป็นหินได้ยกเว้นผู้ที่ถูกเลือกผู้ที่ได้รับการยอมรับจากโกสึแล้วก็เมสุนั่นเองนะครับผมภาพรวมของสองคนนี้ที่เขาพิทักษ์ประตูสู่โลกหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า บทบาทในเนื้อเรื่องของอินุยาฉะเนี่ยทำไมต้องมีการพูดถึงโกสึกับเมสึด้วยนะครับแล้วก็อินุยาฉะกับเซโชมารุทำไมต้องมาหาโกสึกับเมสึนะคือเรื่องราวของโกสึกับเมสึครับมันจะเป็นเรื่องราวที่เอาไปรวบรวมกับการตามหาเศษลูกแก้วสี่วิญญาณชิ้นสุดท้ายนะครับซึ่งเศษลูกแก้วสี่วิญญาณชิ้นสุดท้ายเนี่ยว่ากันว่าเท่าที่สืบดูนะมันไปอยู่ที่โลกหน้าซะแล้วครับผมคือไอเศษลูกแก้วสี่วิญญาณชิ้นสุดท้ายมันตกไปอยู่ในมือของโฮเซนกิแล้วท่านโฮเซนกิเนี่ยเขาก็หายไปยังเส้นแบ่งเขตแดนของโลกหน้านะครับไปอยู่ที่บริเวณสุสานของท่านพ่ออินุยาฉะนั่นเองนะครับแล้วเศษลูกแก้วเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอนะครับแล้วจนได้เบาะแสว่ามันอยู่ที่โลกหน้าเนี่ยทุกคนก็ต้องมี story ของการตามหาเส้นทางสู่โลกหน้านะครับว่าจะไปยังไงนะอย่างฮาคุโดชิเนี่ยมันก็ไปล่าหัวปีศาจมานะครับซึ่งหัวปีศาจเนี่ยไว้ให้สำหรับฮาคุโดชิส่องได้นะครับว่าปีศาจตัวนั้นกำลังล่องลอยไปที่ไหนแล้วพื้นที่ที่ล่องลอยไปนั้นน่ะมีเศษลูกแก้วสีวิญญาณหรือเปล่านะครับเพราะว่าฮาคุโดชิเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอากาโกะนะครับซึ่งเป็นเด็กทารกหัวใจของนาราคุนั่นเองครับความสามารถของฮาคุโดชิเนี่ยก็จะเหมือนกับอากาโกะเนาะตรงที่ว่าพอเอาหัวหรือร่างกายไปสัมผัสประชิดกับหัวของใครแล้วเนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวมองเห็นความทรงจำของคนหรือปีศาจตนนั้นได้นั่นเองนะครับฮาคุโดชิก็ใช้วิธีนี้ใช่ไหมแล้วก็นาราคุเนี่ยใช้วิธีการที่จะสังหารเทคเคแล้วก็ให้เทคเคเนี่ยหลั่งเลือดพาไปสู่โลกหน้านั่นเองนะครับและส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือวิธีการไปเจอกับโกสึกับเมสึนะครับคนที่รู้เรื่องราวของโกสึกับเมสึคือฮาคุโดชิครับฮาคุโดชิก็เลยสั่งให้คังุระไปพาพวกอินุยาฉะไปที่นี่แล้วก็หลอกล่อไปเลยว่าเนี่ยมันคือวิธีการเดินทางสู่โลกหน้านะเออแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ของอินุยาฉะกับโกสึกับเมสึก็ได้เริ่มขึ้นนะครับด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็ตามนั้นเลยครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าโกสึกับเมสึมีพลังการโจมตีที่ค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถจัดการกับคนหรือปีศาจที่เข้ามาปะทะกับมันได้อย่างทันท่วงทีอย่างเงี้ยมันก็ต้องโดนเล่นงานบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ไม่เป็นแผลเลยครับอินุยาฉะกับมิโรคุเนี่ยก็พยายามที่จะทำลายโกสึกับเมสึเพื่อที่จะผ่านโลกนี้ไปได้นะครับแต่ว่าโกสึกับเมสึเนี่ยช่องว่างแห่งลมก็ใช้ไม่ได้ผลการโจมตีของอินุยาฉะก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับขนาดมีการโจมตี combo ระหว่างอินุยาฉะกับมิโรคุนะแบบว่าให้มิโรคุใช้ช่องว่างแห่งลมดูดตัวอินุยาฉะอย่างเงี้ยแล้วอินุยาฉะก็คือจะใช้แรงพุ่งจากช่องว่างแห่งลมพุ่งเข้าโจมตีโกสึเมสึนะครับถามว่าสร้างความเสียหายได้ไหมไม่ได้ครับแต่ว่าโกสึกับเมสึก็อาจจะแค่กระเด็นกระเซ็นล้มลงโลเซนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโกสึกับเมสึมันก็มีการต่อสู้ไปแล้วก็ย้ำกับพวกอินุยาฉะตลอดนะครับตาม signature ของมันนะว่าถ้าเกิดว่าจะผ่านประตูนี้ไปต้องตายด้วยน้ำมือของเราเท่านั้นอินุยาฉะก็พูดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าตายแล้วผ่านประตูนี้ไปมันก็ไม่มีความหมายนะสิเออเราต้องการที่จะไปแล้วก็กลับมาทีนี้เนี่ยประตูสู่โลกหน้าก็สัมผัสได้ว่ามันเหมือนจะมีเขตอาคมอยู่ใช่ไหมครับอินุยาฉะก็เลยใช้ดาบเขี้ยวอสูรสีแดงในการตัดโซ่เปิดประตูสู่โลกหน้านะครับที่อยู่ข้างหลังโกสึเมสึนะซึ่งพอประตูตรงนี้มันเปิดปุ๊บเนี่ยคังุระที่ถูกฮาคุโดชิมันใช้มาบอกพวกอินุยาฉะก็ขี่พวกปีศาจนับสิบนับร้อยตนนะครับเข้าไปในประตูนั้น ซึ่งก็พอมีแสงโผล่ออกมาจากประตูนั้นปุ๊บปีศาจที่เป็นลูกน้องลูกกระจอกของนาราคุเนี่ยที่อยู่กับคังุระนะครับก็โดนแสงเหล่านั้นทำให้กลายเป็นหินไปซะหมดเลยครับเรียกว่าเป็นแสงที่น่ากลัวมากนะครับพวกปีศาจก็พินาศในพริบตาคังุระเองก็บาดเจ็บหนักพอบาดเจ็บหนักตรงนี้ปุ๊บก็ไปโวยฮาคุโดชินะครับว่าเจ้าหลอกใช้ข้าไปที่นั่นสินะโดยที่ไม่สนใจว่าข้าจะเป็นจะตายยังไงนะครับก็โมโหฮาคุโดชิทะเลาะกันไปนิดนึงนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคังุระก็ทำอะไรฮาคุโดชิไม่ได้นะครับพวกอินุยาฉะที่เห็นว่าท่าไม่ดีปุ๊บเนี่ยสู้ไม่ได้จัดการยังไงปีศาจตัวนี้ก็ไม่ตายสักทีหนึ่งนะครับก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกว่าเราตัวละครเนี่ยก็ต้องไปหาวิธีอื่นว่าจะเดินทางไปยังโลกหน้ากันยังไงนะครับซึ่งอีกวิธีหนึ่งที่พอจะคิดกันออกนะครับก็คือใช้ไข่มุกสีดำของอินุยาฉะนั่นเองนะครับแต่ว่าไข่มุกสีดำอันเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในตาขวาของอินุยาฉะแล้วและมันไม่สามารถเอาออกมาได้แล้วด้วยนะครับอาจจะต้องใช้ฝีมือของเซโชมารุอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนคงไม่ต้องการไปก้มหัวให้เซโชมารุแบบเอาไข่มุกสีดำออกมาอย่างนี้หรอกเนาะเออก็เลยแบบว่าต้องหาวิธีอื่นกันเอานะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับอินุยาฉะกับนาราคุเนี่ยไปจบที่วิธีการให้แม่น้ำโลหิตของเทคเคเนี่ยนำพาสู่เส้นแบ่งเขตแดนแห่งโลกหน้านะครับและทีนี้เนี่ยตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ที่บอกไปก็คือเซโชมารุได้มีการมาเจอกับโกสึและก็เมสึอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยเซโชมารุเข้ามาช้าไปนิดนึงนะเขาตามไปเจอกับซากศพของเทคเคแล้วนะครับแล้วก็สายเลือดที่มันหลั่งไหลแล้วก็นำทางไปสู่เส้นแบ่งเขตแดนแห่งโลกหน้าใช่ไหมตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับเซโชมารุก็ตกใจว่ามีนกตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วมันที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตรงนั้นเนี่ยคังุระเขาก็มีการมาเจอกับเซโชมารุนะแล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะไปเส้นแบ่งเขตแดนแห่งโลกหน้าแล้วก็ข้าจะพาไปหาวิธีการที่จะไปได้ละกันเซโชมารุก็ตกลงไปนะก็คิดว่าคังุระมันจะนำทางให้ครับก็นำทางไปจริงๆครับผมนำทางไปยังประเทศแห่งไฟที่มีถ้ำของโกสึและก็เมสึนะซึ่งคังุระเองเขาก็เข็ดแล้วนะครับบอกว่าข้านำทางพวกเจ้ามาได้แค่นี้นะถ้าอยากไปต่อก็เชิญเลยนะครับเซโชมารุกับจาเคนดูจาเคนสิครับจาเคนมันสบายไปไหมเนี่ยนะครับผมเกาะหางเซโชมารุแน่นเลยนะนะครับซึ่งเซโชมารุก็มีการปะทะกับโกสึแล้วก็เมสึนะโดยที่ตอนแรกใช้แค่ดาบมารสมิงครับซึ่งดาบมารสมิงเองเนี่ยถามว่ามันมีอานุภาพในการโจมตีที่รุนแรงไหมก็มีสร้างความเสียหายให้กับโกสึเมสึได้นะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วโกสึกับเมสึมันก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือแบบว่าแค่โซซัสโซเซแล้วก็ล้มลงเท่านั้นเองแต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเซโชมารุแม่งโชว์เหนือมากนะครับก็คือดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับเขามีการส่งสัญญาณว่าท่านเซโชมารุท่านใช้ข้าฟันกับพวกมันสิอันนี้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นไม่ได้พูดนะครับผมพากเสียงให้เพื่อให้ถึงอารมณ์นะครับว่าดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมันพยายามจะบอกอะไรดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเนี่ยบอกให้เซโชมารุใช้นะครับเพื่อที่จะได้ฟันตัวโกสึเมสึแล้วพอเซโชมารุดึงดาบออกมาปุ๊บนะครับโกสึเมสึก็คุกเข่าเลยนะครับเพราะรู้ว่าเซโชมารุเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ถือดาบที่สามารถฟันผู้ที่อยู่โลกหน้าได้นะครับพอมีพลังตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอฟันไปที่โกสึเมสึปุ๊บโกสึเมสึก็ไม่น่าจะรอดนะครับโกสึเมสึถึงกับยอมนะครับคุกเข่าลงแล้วก็บอกว่าเมื่อเจ้าได้แสดงดาบนั้นให้เราเห็นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าพวกเราได้โดนเจ้าฟันทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ขอต่อสู้โดยไร้ประโยชน์แล้วละกันนะครับเซโชมารุเองก็โอเค ถ้าไม่ต่อสู้แล้วก็ไปกันเถอะนะครับและประตูแสงที่เปิดมารอบนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการยอมรับของตัวโกสึแล้วก็เมสึนะครับทำให้เซตโชมารุไม่เป็นอะไรเลยครับคังุระเองที่ยืนอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมันก็กังวลนะว่าเฮ้ยเซตโชมารุจะกลายเป็นหินหรือเปล่านะเออแต่ว่าเซตโชมารุก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกนะครับเซตโชมารุไม่เป็นไรเพราะว่าถือดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอันเนี้ยผมเข้าใจได้แต่ว่าจาเคนก็ปลอดภัยไปกับเขาด้วยนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมไม่ใช่ว่าจาเคนที่เกาะหางเซตโชมารุอยู่แล้วแบบโดนแสงทำให้กลายเป็นหินไปปุ๊บเซตโชมารุน่าจะเศร้าแน่ๆเลยและเซตโชมารุก็เดินผ่านประตูนี้ไปอย่างหล่อๆนะครับผมก็เป็นวิธีการที่เดินทางไปยังเส้นแบ่งเขตแดนแห่งโลกหน้าที่ที่ตัวเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถผ่านเส้นทางนี้ไปได้นั่นเองครับซึ่งบทบาทของโกสึเมสึก็จะมีประมาณนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของว่าเขาเป็นผู้เฝ้าประตูสู่โลกหน้านั่นเองนะครับผมแต่ว่าเรื่องราวของสองตัวเนี้ยมันก็มีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในภาคลูกตรงที่ว่าอินุยาชะกับคังโงเมะเขาถูกผนึกไว้ในสุสานของท่านพ่อแห่งนี้ด้วยนะครับคือเซตโชมารุเนี่ยเขาทำทีไปร่วมมือกับคิรินมารุใช่ไหมแล้วก็ใช้ไข่มุกสีดำในการขังตัวคังโงเมะแล้วก็ขังตัวอินุยาฉะไว้ในสุสานของท่านพ่อก่อนแล้วอินุยาฉะกับคังโงเมะก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับอยู่ในสุสานไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยลูกๆก็มานะครับโทวะเซซึนะแล้วก็โมโรฮะเนาะมายังสุสานของท่านพ่อด้วยแล้วอินุยาฉะก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยถ้าเรียกดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมาที่นี่ได้แล้วเอาไปตรงประตูของโกสึกับเมสึเนี่ยประตูตรงนั้นอาจจะเปิดก็ได้เหมือนกันนะซึ่งตรงนี้เป็นคำถามเลยว่าอินุยาฉะรู้เรื่องนี้ได้ไงนะครับแสดงว่าเซตโชมารุน่าจะเคยเล่าหรือจาเคนน่าจะเคยเล่าว่าเซตโชมารุเคยผ่านประตูสู่โลกหน้าที่ประเทศแห่งไฟที่โกสึกับเมสึมันเฝ้าอยู่หรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ยผมก็ต้องเดาอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่ว่าเซตโชมารุไปที่เส้นแบ่งเขตแดนแห่งโลกหน้าได้ยังไงอันนี้ไม่มีการพูดถึงนะครับก็คือว่าเซตโชมารุเขาอะรู้กันแค่สองคนกับจาเคนนะครับเออทีนี้เนี่ยการที่อินุยาฉะรู้เรื่องนี้ได้ก็เท่ากับว่าต้องมีใครเอาเรื่องราวตรงนี้ไปบอกเป็นแน่แท้นะครับแล้ววิธีนี้มันก็ work ซะด้วยนะครับผมอินุยาฉะก็ให้โทวะเนี่ยเรียกดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยเซตโชมารุเองก็บาดเจ็บจากการรับท่าโจมตีของคิรินมารุอยู่นะครับแต่ก็ใช้จิตใจที่หลงเหลือเนี่ยส่งดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นไปยังเส้นแบ่งเขตแดนแห่งโลกหน้านั้นนะครับแล้วพอดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมาปุ๊บทุกคนก็เดินไปยังประตูแห่งโลกหน้าแล้วก็ออกไปยังจุดจุดที่โกสึกับเมสึยืนเฝ้าอยู่ได้นั่นเองครับผมอ่ะก็เป็นสถานที่เดิมของที่อยู่ในภาคของอินุยาฉะภาคพ่อเลยนะครับก็คือเป็นสถานที่ที่เรียกว่าประเทศแห่งไฟแล้วก็น่าจะเป็นถ้ำถ้ำเดียวกันเป็นแน่แท้นะก็หมดกันไปนะครับสำหรับเรื่องราวของโกสึแล้วก็เมสึนะมีออกมาต่อสู้ให้เห็นกันในของภาคพ่อนะครับภาคลูกก็แค่มีการพูดถึงอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ใช้แสดงความเทพของเซตโชมารุได้เป็นอย่างดีเลยนะครับจังหวะที่แบบเซตโชมารุถือดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอย่างเงี้ยแล้วก็เดินผ่านประตูไปอย่างหล่อๆใช่ไหมคังุระถึงกับพูดเลยว่าคนที่จะสามารถล้มนาราคุได้มีแค่เซตโชมารุคนเดียวนี่แหละนะเพราะแบบสถานที่ที่น่ากลัวแบบเนี้ยเซตโชมารุกลับไม่เป็นอะไรเลยนะสามารถเดินผ่านไปได้ดุยๆแบบสบายๆเลยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโกสึและก็เมสึที่ผมเอามาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมดูแล้วคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมตรงไหนไหม อยากวิเคราะห์ส่วนไหนเกี่ยวกับเจ้าโกสึเมสึหัววัวหัวม้าเหล่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เต็มที่เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับศัตรูในคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ